เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ อย่างสูงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้ามารับชม เข้ามาทักทายหลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาให้ช่วยประเมินราคาหลายท่านก็ส่งเหรียญมาจำหน่ายบ้าง ก็ตกลงซื้อขายกันบ้างนะครับแล้วก็มีหลายเหรียญที่ไม่ได้ตกลงซื้อขายก็อยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ ก็จะเป็นเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อแน่นอนแต่ว่าเหรียญที่บางครั้งส่งมาแล้วไม่ได้รับซื้อก็เกิดจากเป็นเหรียญที่เราไม่ได้รับซื้อนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่คุ้นเคยกันเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญ1บาทครุฑปี 2517 นี่ครับผม เหรียญนี้ต้องบอกว่าผ่านมานี่จะ50ปีแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาโดยทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมาโดยตลอด คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงแล้วก็อยากจะมาแจ้งกับเพื่อนๆพี่ๆน้องคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการของนักสะสมนะครับ เหรียญนี้มีราคาซื้อขายนะครับในกลุ่มนักสะสมเนี่ยเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้แบบนี้ก็อยู่ที่ 30-35 บาท ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมีขาแว่นอาจจะขึ้นมาถึง50 บาท ทีนี้มีการ ค้นพบค้นเจอเหรียญอีกหนึ่งประเภท แบบนี้เลยนะครับไม่ได้ดูอะไรมากมายเลยดูจุดเดียวเท่านั้นเองของครูโด่งเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ชมนะครับ เหรียญนี้ ถ้าเป็นเหรียญแบบที่ครูโด่งอธิบายราคา กระโดดขึ้นไปสูงถึง 4,000 บาทได้เลยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนี่นะครับสำหรับเหรียญปี 2517 นี่ครับผม นี่คือเหรียญปี 2517 นะครับเห็นไหมนี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย นี่ครับผม แต่แตกต่างกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับพลิกด้านขวา พลิกด้านซ้ายเห็นไหมครับ พลิกด้านขวาพลิกด้านซ้ายเห็นไหมครับ นี่คือเหรียญพระเศียรเกือบตรง นี่เนี่ยที่ครูโด่งมาเป็นตัวอย่างนะครับพระเศียรเกือบตรงหน่อยเดียวเนี่ยอีกหน่อยเดียวก็พระเศียรตรงละ เห็นไหมครับนี่คือพระเศียรเกือบตรงเหรียญแบบนี้นะครับหลายคนไม่ทราบว่ามีราคาสูงนะโดยเฉพาะคนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยบางคนก็มาขอซื้อ20 บาท30 บาท ครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญพระเศียรตรงแบบเนี้ยของ ปี 2517เนี่ยถือว่าหายากมากนะครับของครูโด่งก็ได้มา 1,000 กว่าบาทหน่อยๆเองเท่านั้นนะครับสำหรับพระเศียรเกือบตรงแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรง ราคากระโดดไป 2,000 ถึง 3,000 บาท 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรตรง แล้วเป็นเหรียญ UNC ด้วยกระโดดไป 4,000 เลยนะครับ นี่คือเรื่องราวที่ครูโด่งอยากจะมาบอกนะครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งขายนะจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าเกิดเป็นพระเศียรเกือบตรงเนี่ย พระเศียรเกือบตรงเนี่ย ก็ 1,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงเลย ก็ 2,000 ถึง 3,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงแล้วเป็น UNC ด้วย 4,000 บาทก็ถึงนะครับเพียงแต่ว่าคนที่จะเล่นเหรียญแบบนี้ครูโด่งอยากให้ทำความเข้าใจนะครับตอนนี้มีเหรียญที่เป็นเขาเรียกว่า make to the order ซึ่งสั่งทำนะครับตามร้านกลึง หรือว่าร้านเครื่องกลึงเครื่องเจียนะครับ ปาดเหรียญนี้ด้านนี้ออกหรือด้านนี้เอาออกแล้วเอาอีกเหรียญหนึ่งเจียแล้วเอาเข้ามาประกบ มันมีวิธีการตรวจสอบ ครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเช็คก่อนนะครับเช็คก่อนที่จะทำการซื้อแต่เหรียญแบบนี้ มีราคาแบบที่ครูโด่งบอกแน่นอนใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ครูโด่งได้นะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.